สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้ยังเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทย จริงๆต้องพูดไปถึงระดับโลกซะด้วยซ้ำไปนะครับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกในช่วงปีนี้และอนาคตการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีต่างๆและที่สำคัญนี่นะครับคนจะซื้อรถก็อยู่ที่พฤติกรรมรถซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากในช่วงประมาณกว่า 5 ปีที่ผ่านมาครับวันนี้ผมจึงเรียนเชิญคุณสุรศักดิ์สุทองบันครับท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยในรายการ BTimes ครับสวัสดีครับคุณสุรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้โตโยต้าเนี่ยอยู่กับเมืองไทยมาหลายทศวรรษมากนะครับแต่วันนี้ปรากฏว่าโตโยต้ากำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งสำคัญได้ยินข่าวว่าจะไม่ผลิตแค่รถยนต์อย่างนั้นเลยครับ
ครับ จริงๆแล้วเราเรียกว่าเป็นการปรับจากผู้ผลิตรถยนต์
อืม
ไปเป็นองค์กรแห่งการขับเคลื่อนนะครับหรือเราเรียกว่า
อ๋อ
mobility company
อ๋อครับ
จริงๆยังเป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการเคลื่อนที่หรือรถยนต์ครับ
อืม เคลื่อนที่ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงใช้วิธีคิดอย่างนี้แล้วล่ะครับ
ขออนุญาตย้อนกลับไปไกลนิดนึงนะฮะ
อา ได้ครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปสัก 50 ปีก่อนเพราะโตโยต้าเราอยู่ในประเทศไทยมาประมาณสักขึ้น58
ครับ
ปี
อือฮึ
นะครับ ถ้าเราย้อนหลังไปเนี่ยเมื่อก่อนความต้องการการ ใช้งานของรถยนต์
อะฮะ
ก็เกิดจากการนำรถเข้ามาขาย
ถูกต้องเลย
ใช่ไหมฮะพอมีความต้องการสูงขึ้น
ถูก ครับ
ให้ราคามันถูกลง
อะฮะ
ก็คงต้องผลิต
ผลิตเองอืม
เพราะฉะนั้นเราก็เกิดการผลิตในประเทศ
อ๋อครับ
พอผลิตแล้วรถยนต์ก็กระจายออกไปมากขึ้น
ถูก
ศูนย์บริการก็ต้อง
มากขึ้น
จำเป็นต้องเกิดขึ้น
อ๋อ
ในทั่วประเทศ
ใช่อืมครับ
ใช่ไหมครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้รถได้
อะฮะ
เพราะฉะนั้นกำลังการซื้ออาจจะไม่เท่ากันทุกคน
จริงครับอืม
ระบบไฟแนนซ์ก็เลยเกิดขึ้น
อ๋อถูก
นะฮะและเพื่อดูแล ความปลอดภัย
อือฮึ
หรือการดูแลสภาพรถก็จะเกิดประเด็นประกันภัย
อาตามมาด้วยอา
ใช่ไหมฮะ ซึ่งโตโยต้าเองก็พยายามจะเข้ามา เรียกอะไร
อืม
เปลี่ยนแปลงให้ทันกับเวฟของความต้องการของลูกค้า
ครับอืม
อย่างล่าสุดก็จะมีการเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเราก็ได้นำศูนย์ เรียกว่าอะไร Toyota Used Car หรือเรียกว่า Toyota Sure
อา ชัวร์อาใช่
เข้ามาดูแลธุรกิจรถใช้แล้ว
อ๋อครับ
นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้วิวัฒนาการตรงนี้
อือฮึ
มันเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบ conventional
อืม
คือการเปลี่ยนแปลงแบบ เขาเรียกว่าอะไรจับต้องได้ค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ
จับต้องได้ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไปตามยุคตามสมัย
ตามยุคสมัย
อา
ซึ่ง เราก็มองว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นอยู่ทุกปีทุกวัน
จริงจริงอืมใช่
ใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าอาจจะ conventional อาจจะค่อยๆไป
ครับ
นะครับ
อืม
เราก็มามองว่าจริงๆแล้ว ทำไมถึงเปลี่ยน
อืม
ผู้บริโภค
อ๋อ
เปลี่ยน
ผู้บริโภคเปลี่ยน
ใช่ไหมครับ เราจำเป็นต้อง catch up การเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภค
อ๋อครับอืม
นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เร็วกว่านั้นนะครับ
ครับ
ก็คือดิจิทัล วันนี้ดิจิทัลทำให้ลูกค้าเนี่ย เปลี่ยน 2 อย่าง
ครับคืออะไรบ้างฮะ
1. พฤติกรรมการซื้อ
พฤติกรรมการซื้อฮะ
2 คือพฤติกรรมการใช้รถ ซึ่งการตอบสนองตรงนั้นเนี่ย เราจำเป็นต้อง เขาเรียกตามให้ทัน disruption ตรงนี้ เรามองว่าการ challenge ของมันเนี่ยมันมีทั้งหมด 4 เรื่อง
สี่เรื่องด้วยกัน
นะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือ เราเรียกว่า CASE นะ
CASE ฮะ
case นะครับ
Case ครับ
หนึ่งก็คือ connected
Connected ฮะ
นะครับก็คือเรื่องการเชื่อมโยงของ Big Data ระหว่างการเดินทางกับผู้บริโภคกับ ธุรกิจรอบข้างเนี่ยจะเชื่อมโยงกันเต็มไปหมด
อ๋อครับ
นะครับ สองก็คือ autonomous
Autonomous
รถจะเริ่ม วิ่งไปมาด้วย
ตัวมันเอง
ตัวมันเอง
อื
นะครับ
มครับ
สามคือ sharing ยกตัวอย่าง sharing สมัยก่อนถ้าคุณบัญชาจะไปเชียงใหม่
อ่า
มีทางเลือกสองทาง
อ่า
สมัยก่อนนะ
ครับ
คือรถไฟไปหรือขับรถไปเอง
สองอย่าง
ใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีเครื่องบิน <laughs> เครื่องบินอาจจะแพงตอนนั้น
ยังไม่เคย นะใช่ฮะ
<laughs> อ่า
ทีนี้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ทุกคนสามารถ ขึ้นเครื่องบินไปเชียงใหม่
ใช่อืม
แล้วก็ไปหารถใช้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น ownership หรือการเคลื่อนที่เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
มันเปลี่ยนไปแล้ว
ในโมเดลของการใช้งานเนี่ยมันอาจจะต้องมา
อ่าฮะ
sharing การเดินทางกันมากขึ้น
อ๋อครับ
นะครับส่วนตัว E ตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของ electrification ก็คือระบบรถไฟฟ้า
ไฟฟ้า
นะครับไฟฟ้าเข้ามานะครับ
อื มฮะ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ
อืม
เพื่อให้ตอบโจทย์ CASE เนี่ยเราเลยจำเป็นต้อง หันมามองตัวเราเองว่าเราจะผลิตคือผู้ผลิตรถ
อืม
ไปขาย
อืม
หรือเราคือผู้ที่คอยดูแล
อืม
การเคลื่อนที่หรือการขับเคลื่อนของผู้บริโภค
อ๋อตรงนี้เอง
อันนี้เป็นที่มาของการเปลี่ยนมาเป็น
อ่าฮะ
mobility company
Mobility Company
ครับ
ถึงจุดนี้แสดงว่าการเตรียมพร้อมของเรา การมองไปข้างหน้าของเรา หรือกลไกต่างๆที่จะมาสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เราก็เตรียมพร้อมไปแล้ว
ในระดับ
ระดับหนึ่ง
หนึ่งครับ
อืม
จริงๆแล้วCASE เนี่ยมันมี step ในการพัฒนา
อ๋อ
อย่างเช่น ในเร็วๆวันนี้ทางประเทศไทยเราคงยัง อาจจะไม่เห็น autonomous
อืม เกิดขึ้นอ่า
มากขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่อง connected
อันนี้เห็นแน่
หรือการเชื่อมโยงเห็นแน่
อืม
ตัวอย่าง connected อันหนึ่งที่ทางบริษัท โตโยต้าเนี่ยพยายามจะนำมาเสนอให้กับลูกค้านะครับก็คือ
ครับ อืม
การนำเอาจุดแข็งของธุรกิจเครือข่าย
อ๋อ
และ พันธมิตร
ครับ
นะซึ่งเราพยายามจะมองว่า
ครับ
ทั้งหมดเพื่อตอบสนอง
อืม
ต่อการเปลี่ยนแปลงไป การต้องการ การใช้ชีวิตและการเคลื่อนที่เนี่ยที่เปลี่ยนรูปแบบไป
อ๋อ
เมื่อก่อนคุณจะใช้ชีวิตคุณต้องเคลื่อนที่ด้วยรถ
ถูก
วันนี้คุณอาจจะใช้ชีวิตแต่ไม่ต้องเคลื่อนที่ก็ได้ หรือเคลื่อนที่ด้วย
อ๋อ
หลายๆการเดินทาง
แสดงว่าตอนนี้การเปลี่ยนจากองค์กรที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์อย่างเดียวไม่ใช่ละนะไปเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลการขับเคลื่อน
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ครับ
มันก็จะดูแลแบบครบวงจรอย่างนี้หมดเลยเท่ากับว่าเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของลูกค้าเราอย่างสมบูรณ์แบบ
ครับ ใช่เราจะเป็น
นอกเหนือจากเมื่อก่อนแค่ขายรถอย่างเดียวแล้วจบไม่ใช่
ใช่อ่าฮะเราก็จะดูแลลูกค้าเป็นศูนย์กลาง
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วเราก็จะสร้าง ประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า
อืมครับโดยส่วนตัวมองว่าพอเราเปลี่ยนทั้งเรื่องของนโยบาย กลยุทธ์
ครับ
นำเอาทุกสิ่งทุกอย่างเสนอเปลี่ยนตามพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะฮะ โตโยต้าประเทศไทยมองว่ามันจะเกิดการเติบโตอย่างไรหรือเราคาดหวังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ซึ่งถือว่าเปลี่ยนทุกอย่างเลยเนี่ยนะฮะในทิศทางไหนครับ
ครับ คือ ผมว่าเรามองว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเรามุ่งเน้นที่จะ ดูที่สินค้า
ใช่อืมอืม
นะฮะ ตอนนี้โจทย์ของเราก็คือเราไม่ได้มองที่ตัวสินค้า
ครับ
เราจะมองที่ 2-3 ประเด็น
อ่าฮะ
ประเด็นแรกสินค้าเรามุ่งเน้นที่จะสร้าง ever better car
Ever Better Car อื
นะเราพยายามจะมุ่งเน้นหา
ม อืม
เทคโนโลยีเพื่อให้รถเนี่ยมันดีกว่าเดิม
อ๋อครับอ่าฮะ
นะครับ อีก สิ่งหนึ่งที่ Mobility Company ที่จะมอบให้ลูกค้าคือ ever better service
Ever Better Service อืม
นะครับก็คือบริการที่อยู่รายรอบการเดินทางของลูกค้า
ของลูกค้าอืมครับ
นะครับ แล้วเราหวังว่าด้วยการประสานกันหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันจะสร้าง
อ่าฮะ
ever better life
อ๋อ
ให้กับผู้บริโภคและลูกค้า
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแนวทางของการขับเคลื่อนเนี่ยเราก็จะพยายามยึด
อ่าฮะ
ทิศทางตามนี้
แบบนี้ไปเพราะฉะนั้นแสดงว่าผู้บริโภคเองก็จะได้ทั้ง
ครับ
เรื่องของรถเรื่องของบริการนะครับเรื่องของความประทับใจต่างๆที่จะเกิดขึ้นทั้ง3
ครับ
Ever Better Concept ตรงนี้ครับโอ้โหฟังแล้วเนี่ยอยากเข้ามาร่วมสัมผัสกับเทคโนโลยีกับประสบการณ์นี้มากๆเลย
ยินดีครับ
<laughs> ครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยด้วยนโยบายอย่างนี้จะเกิดขึ้นในไทยอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็จะขับเคลื่อนจากนี้เป็นต่อไป
ครับ
ครับเปิดโอกาสให้กับทุกฝ่ายเนี่ยมีส่วนร่วมกับโตโยต้าอย่างแน่นอน
แน่นอน
โอ้
แน่นอนครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับนี่เป็นการพูดคุยในเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับแค่ฟังตรงนี้ก็ทำให้รู้นะครับว่าขณะนี้ยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าเนี่ยกำลังกำหนดทิศทางของรถยนต์บนความต้องการของผู้บริโภคหรือคนซื้อไปในโลกแห่งอนาคตแบบไหนขอบคุณครับคุณสุรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับและทั้งหมดนี้คือ BTimes กันนะครับแล้วกลับมาพบกันในใหม่นะครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ